คุณจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าครับหรือว่า ไม่พอใจเรื่องอะไร
ทำไมจ๋าจะต้องไม่พอใจด้วยล่ะคะ
ก็พี่เห็นคุณจ๋าเงียบๆก็นึกว่าไม่พอใจ
ถ้าจ๋าไม่พอใจ แล้วพี่หินจะเลิกกับแฟนเหรอ
เออ พี่แค่ไม่ค่อยคุ้นที่คุณจ๋าเงียบๆนะครับ
อยากเห็นจ๋าโวยวายเหรอคะ
เปล่านะครับ พี่แค่ชอบคุณจ๋าตอนที่คุณจ๋าร่าเริงมากกว่า เงียบๆแบบนี้
ชอบตอนที่จ๋าร่าเริงมากกว่า
ใช่ครับ
ร่าเริง แบบนี้ใช่ไหมคะร่าเริงแบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณจ๋า คุณจ๋า คุณจ๋าระวัง
ยายดวง
คุณดวง
นี้รายละเอียดโปรเจกต์ใหม่ที่เรากำลังจะประมูลค่ะคุณพ่อ
คุณท่านครับคุณใหญ่ครับเกิดเรื่องแล้วครับคุณจ๋าขับรถชนคุณดวงครับ
ฮะ
คุณดวงครับ
ยายดวง ยายดวงเป็นอะไรมากหรือเปล่าลูก ยายดวง ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ลงมาลงมาเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้ด้วยถ้าไม่ชอบนะ ก็ทำกับน้าสิทำไมต้องไปลงกับยายดวงทำไม
คุณสายคุณสายครับคุณสาย คุณสายครับคุณสายครับคุณสายคุณสาย คุณจ๋าไม่ได้ตั้งใจครับ
ลูกฉันเลือดตกยางออกถึงขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ พูดออกมาได้
แม่คะ พอเลยค่ะ ดวงไม่ได้เป็นอะไร
มีอะไรกันอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงบ้าง คุณจ๋าขับรถชนยายดวงค่ะ
ลูกทำอะไรลงไปอ่ะ
โอเคลูก
คุณท่านครับ ผมผิดเองครับที่ดูแลคุณจ๋าไม่ดี ถ้าผมระวังให้มากกว่านี้ก็คงไม่เกิดเรื่อง
ไม่มีใครผิดทั้งนั้นละค่ะ ฉันผิดเอง คุณจ๋าคะ คุณจ๋าจะต้องให้น้าทำยังไง คุณจ๋าถึงจะเลิกแกล้งเราสองคนแม่ลูกสักที ถ้าสิ่งที่คุณจ๋าทำเพราะคิดว่าการตายของคุณแม่คุณจ๋าน้าเป็นคนทำ น้าขอสาบานไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าน้าไม่ได้ทำจันทนีเป็นเพื่อนของน้า เป็นทางผู้มีพระคุณของน้า น้าจะทำแบบนั้นไปทำไมคะ แต่ถ้าคุณจ๋าไม่เชื่อ น้าขอกราบคุณจ๋าตรงนี้ค่ะ
คุณสาย
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ากราบนี้ จะทำให้คุณจ๋าเชื่อใจสายขึ้นมาบ้าง สายก็อยากจะทำค่ะ ถ้าอะไรที่น้าทำได้มากกว่านี้ เพื่อที่จะให้เราสองคนไม่มีปัญหากันคุณจ๋าบอกน้ามานะคะ น้าพร้อมที่จะทำให้ แต่น้าขอ คุณจ๋าอย่าทำร้ายยายดวงอีกเลยนะคะ
คุณจ๋าครับ จ๋า คุณจ๋า
BUGABOOINTER